ตำนานไซเรน ไซเรนคืออะไร ใช่นางเงือกหรือเปล่า คำตอบคือ ไซเรนไม่ใช่นางเงือกค่ะ อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะ ไซเรนเป็นปีศาจที่หลอกล่อนักเดินเรือด้วยเสียงดนตรีและเสียงร้องเพลงที่ไพเราะ เพื่อให้นักเดินเรือเนี่ยหลงทางและขับเรือไปชนหินหรือว่าทำเรือจม ตามตำนานไซเรนรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ว่าไม่ใช่ รูปร่างเนี่ยมีหน้าตาสะสวยเป็นสาวงาม แต่ว่ามีขาเป็นครีบปลาคล้ายกับนางเงือก แต่ว่าพออยู่บนบกก็จะมีปีกแล้วก็บินได้ ทั้งนี้นะคะลักษณะทั่วไปของไซเรนจะแตกต่างกันไปในแต่ละตำนาน บางทีก็เล่าว่าเป็นนกที่มีหัวเป็นผู้หญิงไปเลย ด้วยความสามารถหลักๆของไซเรนก็คือ การสะกดจิตให้ผู้คนเนี่ยทำตามคำสั่งของตัวเองด้วยบทเพลง และก็เสียงอันไพเราะ เมื่อก่อนเนี่ยเชื่อกันว่าบรรดานักเดินเรือพอได้ยินเสียงของไซเรน ต่างก็ตกอยู่ในภาวะไร้สติบังคับเรือไม่ได้ ชนหินโสโครกจนจมน้ำ และก็ถูกนำไปเป็นอาหารในที่สุด